ขออำนาจและบุญบารมี จากฟ้า ช่วยให้ลูกหลาน ภรรยา ญาติพี่น้อง ประสบแต่ความสุข ความเจริญ หมดโรคหมดภัย มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง ด้วยกันทุกคน ด้วยเทอญ
หนึ่ง สอง สาม ยกสูงครับ ยกเลยครับ เรียกชื่อเลยครับ
ป๋าไปอยู่บ้านหลังใหม่นะ ให้ไปอยู่สู่สวรรค์
ไปสู่ภพที่ดีนะป๊านะ
Eko hoti ye vā pana tasmiṃ samaye aññe paṭicca samuppannā arūpino dhammā, ime kusalā pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā
คุณพ่อวิศิษฏ์ อัศวรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2491 เป็นบุตรของนายวิชัย อัศวรัตน์ และคุณแม่ปราณี อัศวรัตน์ คุณพ่อวิศิษฏ์ อัศวรัตน์ เป็นผู้นำครอบครัว ได้ให้การดูแลอบรมสั่งสอนบุตรธิดา ให้มีความเจริญก้าวหน้าทั้งด้านการศึกษา ด้านการประกอบอาชีพการงาน ให้ทุกคนมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นอย่างดี แต่ชีวิตของคนเรานั้นนะครับ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกลี้หนีความตายได้ คุณพ่อวิศิษฏ์ อัศวรัตน์ก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านมีอายุมากขึ้นได้เริ่มป่วยเป็นโรคหัวใจมานานหลายปี และเมื่อพญามัจจุราชเดินทางมาถึง ก็ได้พรากชีวิตของคุณพ่อวิศิษฏ์ อัศวรัตน์ ไปเมื่อวันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 ได้มีอาการเส้นเลือดในสมองแตก บุตรได้นำส่งโรงพยาบาลรักษาตัวและได้เสียชีวิตในวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เวลา 21 นาฬิกา ได้ 75 ปี